สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็มีการถูกขายทำกำไรออกมานะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็อ่อนตัวลงมาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็ยังยืนเหนือเส้น Moving Average สองร้อย ชั่วโมงที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ได้อยู่นะคะสำหรับการขายการถูกขายทำกำไรก็เป็นประเด็นเรื่องนักลงทุนคลายความกังวลในประเด็นของรัสเซียยูเครนแล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ ที่หลังจากการลงประชามติแล้วไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น นอกจากนี้ก็เป็นการขายทำกำไรก่อนที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของสหรัฐนะคะ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ก็คือคืนวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะสำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันจะตัดสินว่ากองทุนรักษาเสถียรภาพของยุโรปถูกกฎหมายหรือไม่นะคะ ก็มีเรื่องมูดี้หั่นอันดับเครดิตของอาร์เจนตินา อาร์เจนตินานะคะ หลังจากที่ทุนสำรองของอาร์เจนตินาเนี่ยลดลงมาแรงนะคะ แล้วก็จีนเปิดเผย เอฟ ดี ไอ นะคะ หรือว่าเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศพุ่งขึ้น สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง เดือนแรกของปีนี้นะคะส่วนตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะคะ ในช่วงทุ่มครึ่งก็จะมียอดขออนุญาตก่อสร้างเดือนกุมภาพันธ์ ดัชนีราคาผู้บริโภค ดัชนีราคาผู้บริโภคไม่รวมอาหารแล้วก็พลังงาน ยอดบ้านที่เริ่มสร้างแล้วนะคะ แล้วในช่วงสองทุ่มก็มียอดสุทธิเงินลงทุนระยะยาวจากต่างประเทศถ้าดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าในกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ย ราคาลงมานะคะ อ่อนตัวลงมาที่บริเวณแนวรับเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ ตอนนี้ก็ยังยืนเหนือเส้น Moving Average สองร้อย ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถดีดกลับได้เนี่ย ก็จะอ่อนตัวลงมาอีกนะคะ แนวรับถัดไปจากนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ส่วนการดีดกลับนะคะ ก็จะมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แนวรับแรก ถัดมาก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตอนนี้เราก็ให้ trading ในกรอบนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดจาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ลงมานะคะ ก็ trading ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าหลุดก็อาจจะต้อง follow short ลงมานะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ